สวัสดีครับวันนี้เราจะมาดูปลาจระเข้ที่ผมเลี้ยงไว้นะครับ ตอนเอามาตัวประมาณครึ่งหนึ่งของอันเนี้ยนะครับ
ขี้โม้
อันนี้ประมาณคืบหนึ่ง
ขี้โม้
กิโมพ่อง นะครับค่อนข้างจะเชื่องแต่ถ้าเอามือลงไป ตู้แตกครับ ชนแหลก สแลกขาด อลิเกเตอร์หรือว่าปลาจระเข้ ในจอเหมือนน้อยแต่ตัวจริงมันใหญ่นะนี่ ยาวคืบหนึ่งอีก เพิ่งมาจับมันมาจากบ่อ ดูนะครับ ดูดูไว้ดูไว้ โอ้ ยาวไหม
นี่วิน
ยาวโทรศัพท์อะ ดูคืบหนึ่ง มันยาวกว่าชัดๆ ประมาณ สองสองนิ้วครึ่ง จริงมันอ้วนมากเลยเนี่ย ค่อนข้างจะเลี้ยงง่ายแค่ปล่อยปลาลงไปมันก็กินหมดแล้ว เอื้อเอื้อ จะขึ้นมาหายใจเหรอหรือว่าอะไร อ้าว ก็ขอไว้เนี่ยเดี๋ยวมันตายสงสารมัน ใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ผมด้วยนะครับกดติดตามก็ได้ เข้าใจ